พี่น้อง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  พออีกไปพออีกไป
ตาไผ
เฮ้ยกับตามันยังม่อน ใส่มันถือตาเจ้าของ โอ้ยเก็บเพียงเด็กใส่ตาคนอื่น
เอามาใส่ตาอาก็ได้เด้อล่ะ
เก็บเห็ดกับพี่น้องเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ พอมองละอันสองอันพอเลย อืม พอได้รุ่นพอได้รุ่น
ข่อยยังบ่เห็นน้ำมูจักดอก เจ้ายังของหันก็หลายอัน
พาพาพา พา นี่นี่พาพี่ นี่นี่นี่ลูกนี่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 เห็นว่านั่นอันนึงโอ้ยุงกัดแม่ นี่กิบเอาอันนั้นแม่สิเอาอันหน่อยๆนี่
แหลมตุ้ดตุ้ดตุ้ดจริง
โอ้สวยแท้
มันดูทางสี่แล้วลูกหาขี้เบิ้ง เออนั่นเห็นบ่มันกำลังผลไง นี่ร่องนี่ละ
ตัดน้ำ
อืม พอบ่
อือก็เห็นจักดอก
เจ้าได้หลายแล้วเด้
ได้หลายก็อยากได้หลายคือเก่า
อืมเพิ่นก็เลยว่า อืมเพิ่นเลยว่าให้หมู่บ่ทันได้ก่อน อืมแม่ใหญ่นั่นเอาไว้ก่อนเพิ่นน่ะ พ่อบ่อ่ะ อืม แม่ใหญ่ได้หลายแล้วให้หมู่บ่ทันได้ได้นำได้แม่ อยู่แถวนั้นล่ะลูกเคลียร์หา ความชอบของเราของคนเราไม่เหมือนกันค่ะพี่น้อง อืม แล้วกันมาหาเลาะเห็ดเนาะ ไปทั่วทีบทั่วแดนหมองไหนป่าหมุนเขาอย่างเดียว บ่มีพิกัดเด้อค่ะเด้อบ่มีพิกัด บอกพิกัดบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเห็ดมันบ่ไข่ออกมันกำลังจะเริ่มออกแล้ว พอหมองละดอกสองดอก อืม ถ้าข่อยบ่เห็นสองอันก็แม่นบ่เห็นดอกวะ
อืมแล้วเลย
อืมก็สิแล้วเลยเฮาก็สิบ่สังเกต
เห็นก็สังเกตเนาะ
อืม มันก็ผู้วูพี่วีอยู่ พอบ่ล่ะบ่พอก็นำคลองนั่นล่ะมา คลองแม่พ่อนั่นล่ะ นำมาเลย มันอยู่บ่ไกลกันดอก
ตุมุติมิ
ตุมุติมิ พอติ ปลายางค่ะพี่น้องแต่ว่ายุงหลายหลาย ยุงนี่อัศจรรย์เลยเด้อค่ะเด้อ เผอิญมาพากันมาแบบมาง่ายค่ะยุงยากันยุงก็บ่เอามา ใส่งาไม้วี่เอาค่ะ ใส่งาไม้วี่เอา แก้ปัญหาเรื่องงาไม้ คือบ่พออีกละอา บ่หันคือม่วนแท้ อยู่ไหนอยู่ไหน อืมมาหันพ่อหลายจูมอยู่เลยเนาะ
อืม
ไข่อยู่
เอ้ยก็ปล่อยได้สูงเลย
อืม
ข้าวเดียวหงใส่เกียง มันจะขึ้นมื่นเลย
หาอยู่หากิน พ่อแน่ยางแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขันพ่อตลอดบ่มีตาใส่ค่ะอันนี้
เขามาไต่มือแรกนี่เอิ้นข่อยเด้อสิให้
จังว่ามันสิรถเขาเจ้าสิวางใดบ่เขาเจ้าสิพามาบ่
รถออกนั่นไง
จังว่านั่นแหล้ว
ไม่อืม
เพราะเพิ่นรถลูกข่อยนี่มันบ่มาดอกยามคืน
อย่าลืมเด้อ
ข่อยบ่ลืมหรอกแต่
ไต่เอิ้นข่อย
ขึ้นอยู่กับคนรถเพิ่น ขึ้นอยู่กับรถเพิ่น เจอไหม เฮาหาขึ้นไปสูงๆไปทางพุ่น เฮาค่อยลงมาข้างล่าง
หามันตลอดนั่นล่ะ
อืมหาตลอดเฮาค่อยกลับคืน คันหาบ่ตลอดอะ
ตลอดล่องลองแฟนมา
อืมหามันเผลอเวอเพเวอยู่โอ้ยยุงหายหาย
เสียใจ
เดี๋ยวมันจะเสียใจ โพดโพดจุ่มเห็ดเนาะ จุ่มเห็ดปวก หมู่เพิ่นได้สองตาสามตาเพิ่นไปเอาแบบใดเพิ่นคือได้ เลาะป่าหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง นอนแต่อยู่บ้านหลายก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะเมื่อย ปวดหัว วินหน้าเพิ่นว่าอยู่บ้าน มาย่างโคกย่างป่าบ่ปวดบ่เมื่อยเด้อค่ะพี่น้องมีแต่ม่วน มีแต่ความสนุกมีแต่ความม่วน เท่าหน้านั้นเราไปทางไหนบุ
ไปข้างล่างแล้วก็หาไปเรื่อยๆเนาะ
อืมเฮาหาไปแล้วจังซี่ล่ะนี่ หาขึ้นไปพุ่น เฮามาหาเด้เฮาบ่ได้มาหาบเนาะ ไปเด้อเขาไปคนละร่อง อันผู้ใดพ้อก็เอิ้นกัน แต่ว่าคันข่อยพ้อข่อยเงียบเด้ <laughs> โอ้ยเบิ่งมันใหญ่ใส่เบิ่ง ของมันใหญ่ได้หลายเติบแล้วพี่น้องสิพ่อแกงของเราเหรอ อันที่ไหว้เราก็แม่ก็มีอันกำลังออกก็มี เห็ดออกบ่เป็นหมู่ สวยมากจักหน่อยก็บาน
ดำๆเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นแล้ว
เดี๋ยวบ่เห็นหรอกกำลังเมื่อยน้ำก็บ่ได้เอามากินเด้บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้ย่างโดนเพิ่นว่า
ก็กันเอาน้ำ
<laughs> น้ำก็บ่เอามาเอาแต่ขนมมากินขนมเราก็หิวน้ำเด้บัดนี้ บ่ <laughs> เจ้าผู้เฒ่าเจ้าสิอดบ่ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพ้อเห็ดข้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่สวัสดีค่ะ